27 ปี ผมรู้จักผู้หญิงคนนี้มา 27 ปีตกลงนี่มันรายการคู่รักคู่รสหรือเปล่าเนี่ย
ต่อหน้าใช่ไหมคะคุณทนาย คุณทนายยังไม่ได้จ่ายค่าปิดปากแม่บ้านอยู่นะ
นะ เอาเหรอครับ สงสัยงานต่อไปจัดบ้านนอนนาไม่ได้แล้ววะ นะครับก็อยู่มา 20 กว่าปีก็ได้เป็นเรื่องเป็นแรงผม บางครั้งผมอาจจะ เหมือนรายการสารภาพผิดกับเมียไงก็ไม่รู้ นะ คือบางทีผมก็ อาจจะพูดไม่ดีบ้างนิสัยไม่ดี แต่คำด่าหนึ่งของเมียผมที่เจ็บมากที่สุดในชีวิตผม <laughs> เมียผมไม่เคยมีคำหยาบออกจากปากนะครับ จริงๆนะครับ อยู่กันมา 27 ปีมีแต่คำด่าที่เจ็บที่สุดคือ พี่นิสัยไม่ดี เจ็บไหมครับ เจ็บไหมมีใครเจ็บไหม ไม่เจ็บนะ ไม่เหมือนไอ้ต้น ยกตัวอย่างไอ้ต้นเลย เงียบกิ๊บเห็นไหมพอพูดถึงนี้ไปก้มหน้าก้มตาเห็นไหม ตอนนี้แสนเท่าไหร่แล้ว ไม่แสนสาหัสแล้ว นะแสนกว่าแล้วนะครับ นะ ก็ บรรยากาศผมอยากให้มันสนุกผมอยากให้มันง่ายๆสบาย พิธีการเล็กน้อยอาจารย์เสียเป็นพิธีกร นะครับแล้วก็ ผมอยากให้กินให้เต็มที่นี่จะสิ้นปีแล้วอีกไม่กี่วันหมดเดือนอีกแล้ว พวกเราแก่ลงทุกวันทุกวัน นะครับแล้วถามว่าวันนี้พวกเรามีอะไรดีขึ้นหรือยัง จริงไหมครับน้อง เงียบกิ๊บเลยจริงไหมครับน้อง น้องเขาไม่ได้ฟังเรานะเนี่ย นะฮะมาคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวมีเพื่อนมาอีก
โอเคนะฮะ จำได้ไหม จำมี่จำได้ไหม
ไม่ได้
จำไม่ได้ ดูดิ
เจอตอนกลางวันได้ไหม
อะไร เจอตะกวันอะไร
เจอกันตอนงานที่แล้วหรือเปล่า
ดูจำไม่ได้หรือไง ก็คือน้องคนเดิมชุดเดิมเนี่ยนะครับที่เคยมาดูแล
อันนี้นะลูกสาว
ลูกสาวด้วย
โอ้ย FC ก็ขออภัยนะครับ
นี่ นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งมา น้องสาว
น้องสาว นะฮะ
คุณทนายว่ามันจะเอาไปไหน
เชื่อผมทำอย่างนี้ดีแล้ว
มาเข้าห้องน้ำนะครับไปเข้าห้องน้ำมานะครับ
อันนี้เรื่องนี้ถูกต้องครับดีแล้ว
คุณซัมซุงก็ส่งกำลังใจมานะครับคุณยายน้องเหมยก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
นะฮะ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้เวลามันเท่าไหร่ละเพื่อน
คุณยายน้องเหมยแฟมิลี่นะครับ PR
16:34 คือ 4 โมง
34 นาที
4 โมงครึ่ง
4 โมงครึ่ง 34 นาที
คุณทนายคะ อาหารลง6 โมงเย็นนะคะ
ครับผม
เพราะว่าหนูแจ้งทางนู้นไปแล้วว่า6 โมงเพราะว่าเผื่อปกติคราวที่แล้วมัน5
ครับ
โมงครึ่งทีนี้เห็น
ใช่ คนยังมาไม่ครบโอเค
คนของทนายยังไม่ครบ
6 โมงเป็น
หนูก็เลยเลทไป 6 โมง
6 โมงนะครับทุกท่าน ยูทูบเบอร์ที่ดูทางช่องไลฟ์สดอยู่ตรงนี้กรุณามาก่อน
เอากุญแจมาให้เขาไหมให้บีกุญแจมาให้เขาไหมสิ
6 โมง นะครับทีมงานกรุณามาก่อน 6 โมงอันนี้คือพวกบ่อเบียร์ไปแต่งตัวใช่ไหมเนี่ย ไปอาบน้ำแล้วเขาไวมาก มืออาชีพ นะครับผมจะบอกให้ว่าแก๊งสามสลึงมีโอกาสโต มีโอกาสโตเพราะอะไรครับมี image ใช้ภาษาอังกฤษด้วยคุณ ไทยคำอังกฤษคำเว้ยดำ คือเขามีจินตนาการมีแนวความคิด ซึ่งบางทีขอโทษนะอย่างผมยังถ่าย MV ไม่เป็นเลยนะแต่เขาทำได้โดยใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่เขามีอยู่ มีห้องอัด นะฮะ เพราะฉะนั้น อยากให้พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนที่น้องที่อยู่ตรงนี้พี่ๆอยู่นี่คือพยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆหาสิ่งที่มันแปลกๆนะครับถ้ายังมัวถ่ายทอดต้นฮักถ่ายทอดเบาต้นเบาต้นถ่ายทอดต้นฮัก อยู่อย่างเงี้ย นะครับอย่าหวังนะว่าจะถึงอ่ะมันอยู่แค่นี้ นะ เพราะฉะนั้น นะอาชีพนักการเมืองนี่ผมพอได้นะพูดทั้งวันเลยนะ ต่อไปจะมีอาชีพนักการเมืองนะท่าน เมื่อก่อนนี้จับไมค์นี่ คุยได้เป็นชั่วโมงเลยนะ บางทีจัดรายการวิทยุอยู่2 ชั่วโมงมันพูดได้ไงก็ไม่รู้ คือมันไปของมันเองมันเป็นอัตลักษณ์มั้ง เราเรียกว่าเป็นบุคลิก น้องพูดคนเดียว2 ชั่วโมงได้บอก ใช้ได้จะเป็นนักการเมืองได้ นะมีโอกาสเป็นนักการเมืองได้นะ อะไรวะ นู่นไง ใช้งานเมียอยู่ตรงนั้นก่อนเพราะว่า ไม่รู้จะเอาใครเป็นแอดมินมันไม่มีใครมา ทีแรกว่าน้องเมียจะมาปรากฏว่าเมื่อกี้โทรมาบอกอยู่ไหนน้ำหนาว ทันไหมว่า ทันไหมว่าจัดมันน้ำหนาว ไม่ทันมาเก็บโต๊ะ นะก็เลยบอกไม่ต้องรีบ นะฮะก็เลยเอาเมียผมดีกว่าเพราะว่าเขา ค่อนข้างจะละเอียดในการเขียน นะครับส่วนพิธีการผมสบายแล้วผมมอบให้อาจารย์เสน นะครับผมก็มีหน้าที่คือเดินคุย ทักทาย นะครับแล้วก็หน้าที่สำคัญที่สุดคือจ่ายตังค์ นะครับคงไม่มีใครมาจ่ายผมจ่ายครับ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จัดงานให้ทุกท่านจริงๆ FC ที่ดูอยู่นะครับ คือไม่ได้มุ่งหมายเน้นกำไรหรือว่าอะไรไม่ใช่ คือเน้นว่าเฮ้ยพี่มาเที่ยวดิ มาเที่ยวกาฬสินธุ์กันไหมมาเที่ยวสกลกันไหมอะไรเงี้ย นะฮะ ถ้าผมต้องการจะค้าขายให้ร่ำรวยผมไม่จัด12โต๊ะแล้วผมก็วางแผนใหม่ เอาแบบปริมาณคนมาเยอะๆมันถึงจะได้ตังค์ และอันนี้ยูทูบเบอร์ที่มาเนี่ยก็คือมาร่วมงานเฉยๆนะครับเหล่ายูทูบเบอร์ผมคิดว่าเป็นพี่เป็นน้อง นะครับ ผมคิดว่าคุณเป็นพี่เป็นน้องคุณคิดว่าผมเป็นพี่เป็นน้องไหมล่ะ ใช่ไหมครับคนเรามันพึ่งพาอาศัยกัน พี่จันหอมอยู่เชียงรายยังบอกว่าเป็นขอเป็นเอื้อยเห็นไหม เห็นไหมเป็นน้องชายเด้ออะไรเนี่ยนี่คนฉลาด นะ นี่คนฉลาดคือใครเขาเรียกว่าคน เขาผูกมิตรน่ะภาษาเขาเรียกผูกมิตรนะพี่นะเดี๋ยววันหลังผมตกรถอยู่หาดใหญ่ผมไปหาพี่ยังไงกูมีที่นอนไว้ดำใช่ไหมพี่ฮัลโหลพี่ผมหาที่นอนไม่ได้ว่ะไปนอนบ้านพี่ นอนวัดก็ได้พี่ก็ฝากนอนวัดได้ นะคือเรามีเครือข่ายภาษาเขาว่าเรามีเครือข่าย นะครับเวลาเราหลงไปเชียงรายเราหลงไปหาดใหญ่ เรามีเครือข่ายเราไปสุรินทร์ไปหาอาจารย์เสน ไม่มีตังก็ไปยืม ไม่รู้ให้ยืมเปล่าไม่รู้ นะ คือแบบนี้ไปหาดร.เสมเนี่ยครับพี่เสมผมเนี่ย นะฮะ คือทุกอย่างก็คือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันดีกว่า และ ไม่อยากให้แบ่ง นู่นนี่นั่นเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน พอได้แล้วไอ้นู่นนี่นั่นแบ่งเขาแบ่งเราเนี่ยนะผมคิดอย่างนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามปัญหาใครเกิดใครก่อก็รับกันไป ไรเหรอ อันนี้ถือทำไม ดูหน้าดีๆนะไม่ใช่เฮียเดนะ อันนี้เฮียทนายนะไม่ใช่เฮียเดนะดูดีนะ อ้าวไปไหน ไปไหนไปไหน
ลุงเงียบนางเงียบ
จำของของมาเลย
นางเงียบสตูดิโอ
อันนี้ก็ในเขตพื้นที่มันเป็นส่วนตัวมันดีมันปลอดภัย คือคนนอกถ้าเข้ามากวนไม่ได้เพราะว่าเขามีระบบความปลอดภัย
ผมดันไหนกันนะ
เขามีกล้องวงจรปิด
มันบ่เคยพาผมเห็นอย่างเลย
หลายๆคนอาจจะเคยได้เห็นคุณนุชนาถเข้าไปเม้นเนาะ พี่นุชนาถนี่เข้าไปเม้นหลายช่องไหม เกือบทุกช่องไหม ผมเห็นอยู่ เอ๊ะเราก็คิดว่านุชนาถคนไหนอ๋อคนนี้นี่เอง
ค่ะ